สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้าแปดแปดจะมาเล่นเกม Galactic Gem นะ ซึ่งเป็นเกมจากค่าย พี จี ครับทุกคน มนุษย์อวกาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุนแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อย bet แรกห้าสิบบาท จัดไป อืม ว่าไง อื้อหือ ยังนิ่งเพิ่ม bet เป็นร้อยหนึ่งเลย มาดู จะนิ่งอยู่ไหม จัดมาเน้นๆหน่อย โอ้โห ยังนิ่งครับ จัดมา โอ้โห โอ้โห เพิ่ม bet เป็นสองร้อยเลย จะนิ่งได้ไหม พี่ขอร้อง อย่าลองดี ไอ้น้อง นี่ครับ มาแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแตกดีขนาดนี้ เคมาต่ออีกหกสิบสี่บาท บอกแล้วว่าอย่าลองดี เป็นไงอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับทั้งหมดแล้วมาอีกสามร้อยยี่สิบ รู้เรื่องกระเบื้องแตกมีอะไรต่อ โอ้โห น่าเสียดายไม่เป็นไรครับ ไปต่อ อย่ามาซ่า นี่ครับ เจมาแล้ว สี่สิบบาท สบายใจเม็ดม่วงเข้ามาอีก สามร้อยยี่สิบ ครับ ของจริง ของจริง แล้วสิบมาอีก ร้อยยี่สิบ แล้วแตกหมดเลย โอ้โห สบายใจครับ โบนัส รีสเปน จัดไป นี่เจมาเต็มหน้า สี่ร้อย บาท มีต่อไหม โอ้โห เม็ดเขียวมาอีกครับ เก้าร้อยหกสิบ บาท สบายใจไปกันต่อ อือหือ น่าเสียดาย เงินรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท รับทรัพย์กันไป ลดเบ็ดมาเหลือ หนึ่งร้อย แล้วเริ่มกันใหม่ แล้วไปกันต่อกับดอกนี้ว่ายังไงมาดู ยังไงครับผม โอ้โห ยังนิ่งอยู่ นี่เม็ดเขียวมาแล้ว หกสิบ บาท แตกได้อยู่อย่างนี้มีอะไรต่อไหม อื้อหือ ไม่เป็นไรครับ ทั้งหมด หกสิบ บาทนะ เม็ดเขียวมาอีกแล้วครับ สองร้อยห้า ใบ รู้เรื่องกระเบื้องแตก อุ้ย แล้วเคมาอีก หนึ่งร้อย บาท แตกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง และ เอ เข้ามาเต็มหน้าครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ และเรียบร้อยเลยโบนัสรีสปินของจริงสบายใจ โอ้โห เดี๋ยวเจมาอีก ร้อยยี่สิบ ครับ หมุนกันไปลูก จัดกันมาเน้นๆ อุ้ย เต็มข้อล่อเต็มแข้งก้อนโต โอ้โห ของจริง สองพัน บาท รับทรัพย์อีกแล้ว แหม่สบายใจและเต็มหน้าได้หมุนอีกหนึ่งรอบครับ ของจริงไปดู จัดมา นี่เจมาอีกแล้ว ร้อยยี่สิบ บาท มีอะไรต่อ อือหือ คิวมาอีก เก้าสิบหก บาท จัดมาเน้นๆหน่อย ว่าหมุนไป จัดมาเน้นๆหน่อย จัดมาเน้นๆหน่อย ก้อนโตอีกแล้ว สามพัน บาท ของจริงเม็ดแดงรู้เรื่อง และได้โบนัสอีกมา มาอีกหนึ่งทีนะ หมุนไป อ่า เจมาเต็มหน้าครับผม พันสอง มีอะไรต่อ หมุนไป โอ้โห อย่างนี้รู้เรื่องแน่นอนครับ ก้อนโตอีกแล้วครับ เมกะเข้าไป แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทครับ สบายใจได้หมุนอีกหนึ่งทีครับทุกคน โอ้โห ของจริง ของจริงแล้วอย่างนี้ มาอีก หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ ครับ ของจริง ของจริงไปดู ทีสุดท้าย โอ้โห มาเต็มหน้าครับ คูณเก้าเข้าไปครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ รู้เรื่องกระเบื้องแตกมีอะไรมาต่อไหม อื้อหือ หมุนเข้าไป มีอะไรมาต่อ โอ้โห เงินรางวัลรวมทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ แล้วเลิกเลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับแซมบ้าแปดแปด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ